ดีค่ะ ตอนนี้เราอยู่ที่ สลากรุงเทพสะพานพระราม 10นะคะ วันนี้มีงาน คนเยอะมากเลยค่ะ จะเอาบรรยากาศให้ดู น่าสนุกมากเลย ตอนนี้เรามาเที่ยวสะพานพระราม 10นะคะ คนเยอะมากเลย ตรงนี้ สะพานพระราม 10คนไปก็เยอะ คนกลับมาก็เยอะ สะพานจะปิดตอน 4 ทุ่มนะคะ ตอนนี้ไปยังไม่ถึงเลย อีกกี่ชั่วโมงนะ ตอนนี้กี่ทุ่มละ1 ทุ่ม 2 ทุ่ม อีก 2 ชั่วโมงก็ปิดแล้วนะคะ แล้ววันนี้เราน่าจะไปแมคโครน่าจะไปไม่ทันแล้ว ใช่ไหม ไปกันเลยค่ะ ไปดูต่อเลย คนเยอะมาก ใกล้จะถึงแล้ว เดินมาประมาณ1 ชั่วโมงยังไม่ถึงเลย
ตอนนี้มามีเดินเท่าไหร่
ไม่มีช็อป
ฮะ
ไม่มีช็อปนะ
ไม่มีอะไรเหรอ
อันนี้หรือเปล่า
หรือเปล่า มีแค่นี้เอง
ยังไม่รู้ยังไม่ถึง
เหรอ อาจจะมีหรือเปล่าร้านขายของ เราไม่ได้เอาอะไรนะ จับอะไรวะแม่เนี่ย เออก็นั่นน่ะสิ อะไรนะใช้เป็นกล้องอันนี้ดีที่สุดเนาะ